ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟัง ซึ่งกำลังรับฟัง การบรรยายธรรม จากศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธสถานอุทยานธรรมรุกขชาติ อยู่ในขณะนี้ โดย บรรยาย โดยพระครูอุดรปัญญาคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีเมืองทองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธสถานแห่งนี้ ท่านผู้ฟังสนใจเปิดรับ ฟังค้นหาฟังได้ทางโซเชียลแห่งนี้ วันนี้จะขอยกเอามงคล ข้อที่ว่า วิโนวินโยจะหรือ ได้แก่วินัย มาบรรยาย ซึ่งเป็น มงคลข้อหนึ่งอยู่ในสามสิบแปดอยู่ในมงคลสามสิบแปดประการนั้น วินโยได้แก่วินัย วินัยทั้งของพระและของคฤหัสถ์ ถ้าเรามีความรู้และมีศิลปะ แล้วถ้าขาดวินัยกำกับ อาจจะมีทั้งคุณและโทษได้เท่ากัน วินัยคือกฎระเบียบใช้กำกับควบคุมคนที่มีความรู้มีศิลปะ การทำงานก็เกิดผลอย่างมีประสิทธิภาพ คนเราถ้า ขาดกฎระเบียบบังคับ จะเกิดความสับสนลังเล เพราะไม่มีแนวปฏิบัติ วินัยแบ่งออกเป็นสอง ทางคือวินัยทางโลก วินัยทางธรรม เพราะคนเรามี ชีวิตและจิตใจ จะต้อง อยู่ใน ความควบคุมของวินัย ทั้งสองตลอดเวลา คนชาวบ้านใช้ชีวิตอย่างโลกก็ต้องรักษาวินัยทางธรรมด้วย ฝ่ายพระสงฆ์สามเณรก็เหมือนกันครองชีวิตอยู่ทางศาสนาก็ต้องรักษาวินัยทางโลกด้วย ถ้าใครทิ้งวินัยทางโลกและวินัยทางธรรมก็เท่ากับคน หลับตาเดิน ในทางเปลี่ยว มีภัยอันตรายรอบด้าน วินัยทางโลก หมายถึง ระเบียบควบคุมคนในสังคมหนึ่งหนึ่ง เป็นคำสั่งของสังคม เราเรียกและแยกแยะออกเป็นหลายอย่าง เช่นเรียกว่า พระราชบัญญัติ พระราชกฤษฎีกา กฎหมาย ข้อบังคับ ระเบียบแบบแผน ธรรมเนียม และอื่นๆอีกหลายอย่าง สิ่งเหล่านี้เป็นวินัยทั้งสิ้น วินัยทางธรรมหมายถึงทางศาสนา ทุกๆศาสนาย่อมมีวินัย บัญญัติไว้ให้ศาสนิกชนของศาสนานั้นๆ ปฏิบัติอย่างวินัยทางพระพุทธศาสนาได้แก่ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด วินัยทำให้เกิดความเรียบร้อยในการอยู่ร่วมกัน และในการปฏิบัติการงานต่างๆ การทำงานทำให้เกิดผลอย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ ทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นระเบียบ ทำให้ทุกคนรู้หน้าที่รับผิดชอบ ไม่ก้าวก่ายกัน <coughs> ไม่ให้เกิดปัญหาในการทำงาน เพราะทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเอง และทำให้เกิดผลดีงามทางการงาน ผลดีงามในการอยู่ร่วมกัน ฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่าผู้มีวินัยจึงเป็นมงคลอย่างสูงสุดประการหนึ่ง ในบรรยายเกี่ยวกับเรื่องวินัยกฎระเบียบมา หวังว่าญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะตระหนึกในเรื่องระเบียบวินัยให้มากๆ การอยู่ร่วมกันก็ดี การทำงานก็ดีก็จะทำให้เกิดผลดีงามเกิดขึ้น ขอจบการบรรยายเรื่องวินัยแต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร
พี่น้องเอ้ยขอผลบุญกุศลร่วมสร้างพระนอนโลกดอนเทือนี้ขอให้มีความสุขความเจริญเงินไหลน่องทองไหลมาเต็มบ้านการงานรุ่งเรืองก้าวหน้าการค้าขายรุ่งเรืองก้าวไกลปลอดภัยในทุกเส้นทางทั้งครอบครัวอยู่ดีมีแห่งตลอดปีตลอดไปได้เด้อพี่น้องเอ๋ย